สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ช่องของเอี่ยมรักลำเพลิน Official นะครับ
เลยให้พ่อคุยกันเอา
ต้องเป็นทหารมาสั่น
กีฬาทุกมือเพิ่นว่า
ทหารแล้วที่ไปเฮ็ดบ้านง่ายไป
ติดเตียงเลยบอก
แม่ไปซุ่มบ่ได้ค่ะไปซุ่มก็สิเป็นสั้นเป็นซัก
สู้ๆไอ้ลาบอกสู้ๆแล้วครับสู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจเด้อ ขยันกรรม กรรมภาพบำบัดเด้อไอ้เด้อ ขยันเอาเด้อ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่ ขยันขยันกรรมภาพบำบัดเอาเด้อ
กายภาพ
เออกายภาพ
เจ้าว่าอย่างก่อน
ว่าผิดว่าถูก
เป็นกำลังใจเพิ่นใน
กำลังใจครับเป็นกำลังใจครับ แม่แม่
แม่แม่
อ้าวได้คุยแล้ว
อยากเป็นเขามากว่า
ใจหลาย
พี่มันเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยากมาหากับมาหาบ่ได้
มาบ่ได้นะ
ออกมากับมาบ่ได้นะครับ เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ว่าบ้านอยู่ติดกัน ลูกบ่ได้เพียงแต่ป้อนเขากับแม่ป้อนเอานะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ทุกอย่างมีเหตุและผลนะครับ
สู้เด้อแม่เด้อ
ขยันกายภาพบำบัดเอาเด้อ เดี๋ยวก็หาย
อันแม่ผู้ดูแลกับแข่งจอยนะ
ผู้ผู้เบิ่งว่าติ อันอันผู้หญิงผู้ใดสันอยู่นำ
พี่สาว
เล่าพี่
พี่สาวนั่น
พี่สาว พี่สาว น้ำ
เล่าบ่ได้เมียบ่แม่
มีลูกสาวผู้หนึง
มีแล้วก็เลิกกัน
คันพ่อเล่าอันนี้แล้วก็ผู้
แม่นเพิ่นก็
เมียก็เลยเลิก
เอาผัวใหม่ เพราะว่าคนไปบ่ได้กับแม่นเนาะ
แม่นแม่นคันผู้ว่าอันนั้นอีหลีกับไปจังซี่ล่ะแม่ป้าไป
ลูกเธอกับผู้ใหญ่ซ้ำใหม่ นั่ง ผู้หญิง ลูกผู้หญิง
แม่สองคนก็เลยเบิ่งเบิ่งเล่าสิ
อันกับกับเพื่อนบ้านน่ะล่ะมันเป็นตาเดี๋ยวต้นแห้ง
อืมแต่ตัวแม่โอ้ยแม่เราให้นำเราเลยตัวสาว เป็นผู้ใดก็จะอีตัวนะแม่เนาะเราเฮ็ดนำเราก็ใจบุญ
ทำโทษแต่แม่แต่แม่แต่เว้นก็สิให้ไปหาอยู่ มันทำแล้ว
อันแม่เฮ็ดครัวอยู่นี่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าพวกคอนบอยมาเพิ่นไปกินข้าวนะเพิ่นมารถอุ้งอิงมาแล้วก็มาเว้นแน่อยู่เนาะ น้องผู้นี้เพิ่นอยู่คนละคุ้ม เพิ่นนี่อยู่คุ้มน้ำเธอนี่ล่ะ ก็เลยว่าเอาพาพาข่อยไปหาอุ้งอิงได้บ่เพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นสิมีเวลาให้บอกก็ว่าก็เลยลองมาเบิ่ง
น้องกับน้องกับมาครับน้องบ่มีเวลาเนาะแม่
น
เพิ่นซึ้งใจหลายนะครับ
ก็โทรเว้าจั่งซี้ก็ได้ดอก โทรเว้าจั่งซี้เลาก็
หั้นล่ะก็เห็นกันก็ดีแล้ว
ดีใจคักแล้วแม่นแม่น
คนดูแลคนอยู่นำกัน
เออก็
แม่
นะครับ
สิมีกำลังใจขึ้นน่ะล่ะไป
จ้า คัน
จ้า
คันถือกระ
สวัสดี
ขอบคุณ
เปกเว้า
คร
หลายๆเด้อ
จั่งซี้ก็
ไปจ้า
ค่ะเด้
ับ
พอกันหน้าฮ้านจ้
อ
ให้เลา
า
ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้
สู้สู้เด้อแม่
ให้เราสู้ๆ
อแม่
เพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงพี่น้อง
หาหม้องนั่ง
แล้วทีนี้
มันหยังหั่น
เพิ่นก็เลยเข้ามาหานี่ล่ะว่าอยากคุยนำอีหล่า
ไปใส่
ไปไหน
เอาเตรียมตัวจะเช็ค sound เด้อค่ะศิลปินวอร์มเสียงไปวอร์มเสียงนะนะ สวัสดี เราซ้อมแล้วเด้ชูใจยายหามล่าเด้เราว่าเมื่อวานนี่
ขึ้นได้เบิดเลยเด้
เออ
โอ้ย
ทำการบ้าน
ได้แล้ว
ทำการบ้านแล้วนะ ยานะชูใจยายนะมีคู่แข่งนะ
เดินไปไหน
นิดหน่อยน้อยเพชรบ้านแพง
เพิ่นถือสีม่วงมาหนูบ่รู้ว่าเพิ่นสิใส่สีใด
โอ้ย
สีม่วง
มาแล้ว วอร์มเสียงค่ะศิลปินต้องวอร์มเสียงก่อนร้อง
พยายามอยู่แต่ว่าไปบ่ได้
เอามันบ่แม่นว่าผู้ใดก็ได้เด้
เออ มันต้องซ้อมล่ะมันได้อยู่แล้วแม่หน่อยแล้วเปียอยู่แล้ว ตีกันอยู่แล้วสองเท่า ห้องน้ำก็อยู่ไกล ห้องน้ำก็อยู่ไกล
น้ำอยู่ทางพี่แล้วไปทางคุณทางคุณแล้วไปหอด
ตะวันบอกว่ามันจะแนมเห็นเลย
บ่แม่นย่างตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
แม่เดี๋ยวเดี๋ยว หัว
โอ้เลี้ยวซ้ายย่างตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เอาหัวแรกก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เขี้ยวหัว
เอา
ฟังฟังไหม
แหลกก่อน
เคี่ยเคี่ยหัวแรกก่อน
ฟังไหม เอาว่าผิดว่าบ่ถอกว่าบ่ถอก
เอาวะ
ย่างไป
ไป
เลี้ยวซ้าย
เออ
แล้วก็เลี้ยวขวา
เออ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตามตึ้งเลย
ตำตึงเลยสีหยังของน้ำ
สีเขียว
โอเคแสดงว่ารู้จริง ไปเซอร์เวียมาแล้วคือกัน
แล้วก็อีกทางนึงก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็
แปลว่าบ่ได้ตั๋ว
เออ
เลี้ยวตรงไปเลย
เออเลี้ยวตรง
เลี้ยวตรงไปแนวใด
ศรีสะเกษเออเลี้ยวตรง
เลี้ยวตรงไปแนวใด
นี่หน้าเวทีนี่
โอ้ป้า
มีตัวนั้นน่ะ
บ่แม่นอยู่ตรงนั่นล่ะมีนั่นล่ะอยู่ตรงนั่นล่ะตรงไปเลยตรงตรงไปเลยตามตึกเลย
หลังมีกับประตูทางออกแล้วได้ไหม
บ่แม่นมันอยู่นี่นี่นี่อยู่นี่
โอ้มันอยู่ซื้อเฮานี่บ่
ซื้อมือแม่หน่อยเออ้
โอ ป้า
มีบักหลายห้องนึงสิบแปดห้อง
ป้านับห้อง
อ่าเป็นคนนั่งคนของน้
เป็น
ไปหอดของน้ำมันคือไปนับก่อน
อย่าบอกว่า
นับก่อนเดะจั่งเข้า
มาปีที่แล้วแม่เคยไปเขา
โอ้ป้าไปเขาแต่ปีไก่ยังจื้อได้
แล้วแม่ก็ไปซอยดาวอยู่นั่น
ได้ดาวได้ยังไงค่ะ
แล้วตรงนั้นก็เป็นประตู
โอ
ต้องไปตาม
ประตูยุทธ
นี่ตรงนี้ประตูนี่
ตาเกแล้ว
ตรงนี้ประตู
แต่จะเสียได้บ่นี่ตาเบิ่งจากตาแล้ว
มีทุกวันไม่ได้ทำทุกวัน เอาให้เห็นเลยว่า
เพื่อสนุกจะต่อ
เอาเจ็บหัวเลยอ่ะก่อน ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ ยาย ยาย ตากับ ตากับ ขายบัตรประตูสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไฟแดงนะไฟแดงคันแรกเลย ไปทางไหน หัว หัวไปทางหัว หัว
หัวทั้งใต้แม่เตือนทั้งใต้
หัว แล้วกับว่าจะเสียจากไหนเขาเลยมาตับดากเขาจ่อยมันไฟเขียวแล้วนะ เขาบอกว่าโอ้ยมันจะกินไปทางไหนน้องกันยังมาหัวหัว หัวจากไหนเจ้ายกมือใส่ได้น่ะ เอออะไรใช่
พ่อเอกขันย่าแม่หน่อยบอกข้างกินหลายๆเด้อ ทั้งแข่งนั่งข้างคนขับอยู่
ไม่หน่อย ไม่หน่อยบอกบอกบอกทาง
เรานอน
หัวเร็วเร็วเกินไปแล้วสิ มากันนะ
มาแล้ว มาแล้ว พี่นโมให้อุ๋งอิงหนึ่งหมื่นโอ้ยหนึ่งพัน หมอนอิงหนึ่งพัน แม่แก้มหนึ่งพัน แม่ดนหนึ่งพัน เซวี่หนึ่งพันเอ้ยไม่มีน้ำเขาเสียว่ะขอบคุณพี่นโมนะครับขอบคุณพี่นโม
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับมาลายืนหนึ่ง
ครับ
บ้านนี้ลูกบอลหนึ่งพันเย้ บ้าวเอง
แองจี้หนึ่งพัน
บ่มีรายชื่อน้ำมูเนาะ
หมอนอิงหนึ่งพัน
นั่น
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นหมอนอิงได้บ่
มาแล้วนะ
แค่ซ้อมก็ได้เงิน แค่ซ้อมก็ได้เงิน
สอบนี่ยัง เพลงอะไรอีก
ตามสนองลืม เขาไปเสื้อไผ่ เขาไปเบิ่งน้ำไปเสื้อไผ่
เพลงอะไรอ่ะ
ขาดมาได้ไหม
อ๋อสามผสมน้องฮัก เลือดมานมาแล้วเอาคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ